เดี๋ยวถ่ายมาเลยถ่ายมา
สวัสดีครับ เอาไม่มาด้วยกันเหรอ
มาเท้าอะไรมาตายแล้วหมอปลา
ทำไมอ่ะ
ตายแล้ว
ทำไม
ดูแต่ที่ฉันดูไฮโซ นี่หมอปลาให้มาแล้วหมอปลาใส่ชุดอะไรนะมาจากไหนนะ
ดูเพชรบุรี
ดูแต่ ขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ย เปิดหน้าหน่อยเดี๋ยวก็ไม่รู้
พี่สวัสดีค่ะ
ไม่ตอน นี้ นี่ใครจะขับรถมาเหมารถมาด้วยนะบินมาด้วย
อะไรหมอรู้กันมา
เหมารถ
เอาไปถึงไงอ่ะ
ก่อน
ฮะ
ลงเครื่องไหนยัง
เหรอ
นานแล้ว
นี่
เจ๊กำลังมารถ
ดูรองเท้า
เขาเห็นอยู่แล้ว
เอาที่แล้ว
ตายแล้วหนาวไหมโอ้ยกอดหน่อย
อาเจ๊เป็นไงบ้าง
น่ารักเมื่อคืนก็เมามอยกันโอ้ยเรา
เอามอย
ไอ้รอบนึง
ไอ้ของ
ไม่เจอ
เจ๊ขอโทษนะ ถ้าทองกี่ดอกกี่ปี
น่า
นะมันมีคำว่าวิ่งราวทรัพย์
จะ
เหรอ
ลักทรัพย์ชิงทรัพย์แล้วก็ปล้นทรัพย์
ทำไมเอาเสื้อให้พี่ตัวเสื้อหมอปลาได้ใส่ไป เมื่อคืนแบบ เรามานี่เราก็เราไม่เจอใครบางคนเนาะ
หมอปลาเพิ่งมาถึง
เราก็ มันอยู่ที่เราก็มีความสุขเนาะ
หมอปลาลงเครื่องกี่โมงคะ
8 โมง
ตัวเองนอนหลับเยอะพี่ยังไม่ได้นอนชวนโชเฟอร์คุยชวน
8 รอไม่นานเนาะ
เอาพี่โนบิมากับพี่เขาเหรอ
มาด้วยกัน
แล้วต่ออ่ะ
เนี่ยขับมาด้วยกัน
สี่คนสี่นาง
รถอะไรอ่ะ
รถเบนซ์ไง
รถเบนซ์ไงขับเบนซ์มา
เบนซ์มา
ตายแล้ว
เอาแล้ว
เครื่องมานั่งกันอย่างนี้นะ
เนี่ยรถตู้เลย
รถ
ลง
กำลังมา
ตู้เต็ม
นานกันยัง
รถตู้เต็ม
ลงนานกันหรือยังลงก็นานยัง
เต็ม
ตายแล้ว เดี๋ยวไปหัดซื้อรองเท้าให้หมอปลาใหม่
ไม่
เอางี้พี่
ช้างดาวเนี่ยช้างดาวเนี่ย
เดี๋ยวว่าอย่างงี้
เฮ้ย อย่างนี้แหละ
พี่รักหมอปลาไหมพี่ถอดให้หมอปลาเลย
นะ
วัยรุ่น
เฮ้ยพี่กระเป๋าสวยไหม
เมียใครก็เมียใครให้มาให้พี่มา
กระเป๋าสวยไหม คุณชอบเหรอ
เมื่อคืน
ไม่รับขวัญเมื่อคืนรับขวัญ
ดีใจอุ้มเขาเลยอ่ะอุ้มเขา
รับขวัญเมื่อคืน ที่น้ำปลาให้เมื่อคืนเนี่ย
นี่นะวันนี้เราอยู่กันที่สนามบิน
อุบล
อุบลราชธานี airport นายโนบิตะนี่คือหมอปลานี่ถ่ายรองเท้าเด้ถ่ายดูในประกบกันโอ้สาวให้โตอย่างเราอ่ะหมอตายแล้วอย่างนี้จะควงไปออกงานได้หรอครับหมอปลาขา
มันมืดนะคะ แต่นางใส่ดูวัยรุ่นอยู่นะ
เหรอ
ตาช้าง
วัยรุ่นเขาใส่แบบนี้
เหรอแต่เมื่อคืน
ไหนทนายเกิดผล
นั่นน่ากลัวจังเลยที่ผีติดเตียงอ่ะที่ผีบอกที่มีระนาดอ่ะน่ากลัวจัง เห็นให้หมอปลากับพวกอ่ะเมื่อคืน
อ้าวมากับทนายด้วยเหรอ
ฮะ
นี่ฮะหมอปลาตัวจริงเสียงจริง
มากับทนายเกิดผล
มากับพี่กับผมไง
นะครับทนาย
พี่สวัสดีค่ะ
เหมือนจะไปหมอชิดกันนะ
ไม่สบาย
เมื่อกี้เห็นหมอปลาตกใจเหมือนไปหมอชิดน่ะเราก็ตกใจมาก
ด้วยแบบถังข้าวสารก็ดีแล้ว
เหรอต้องตายแล้ว สายโตอย่างเราไปดีกว่า
ไปไหนมีที่ให้ไปเหรอตอนเนี้ย
เราไม่รู้ไปไหน
ไม่มีใครต้อนรับเราแล้ว
แล้วนี่ก็คือ ไม่พี่ออกจากมุกดาหารกี่โมงอ่ะ
เหรอ ออกตี 3 ตี
ตี 4
3ตี 4ตี
กิโล
3ตีนี่นะครับเบื้องหลังคุณหมอปลาดูถ่าย
ไม่ใช่มุกดาหารดิพี่ บ้านคน
หมอปลา
กิโล
ถ่าย
สอง
เนี่ยเบื้องหลังคนดังคนรวยเพชรบุรีดูเขาแต่ง
ไกล ไกลพี่
ไหนมาก
ตัวเนี่ยสุดยอดมาก
พี่ไอระยะทางมันมีเยอะพี่แต่
คนเนี้ยคนช่วยคนนะครับ
ทางคดเคี้ยวทาง
โอ้พี่
เคี้ยว ไม่เหมือนขึ้นเหนือ
ครับ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับมารับหมอปลานี่ทนายยิ้มหน่อยทนายทานข้าวอะไรยัง
ไม่มีทางตรงเลย
ยังไงครับ
ตายแล้วทนายก็เหมือนคนขับรถแท็กซี่
ดูไม่ถูกแต่ละคน
ไปเลยเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยนะ
ใครเขาจะพิงเท่าพี่อุ๊บล่ะ
คนกล่าวร้ายพี่มีคนอัดเสียงพี่ช่วยพี่ด้วยนะแล้วพี่จะยอมเป็นตัวให้ทนาย
อย่าไปพูด
จ๋า จ๋า
ไม่ให้พูดเรื่องเก่า
ฮะ จ้ะค่ะก็วันนี้นะฮะ
สวยๆไฮโซเลิศๆแต่มัน
เนาะเออไป ย้อนแสงไหมย้อนแสงป่ะ ย้อนแสงไหม
แต่มันอยู่ใต้ต้นไม้มันก็เลยแบบ
ตาม หมอปลา
ไม่ขอโทษ
เขาบอกเขา มีรูปหมอปลาแล้วทำไมนะ
ฮะ
มีรูปหมอปลาแล้วทำไม
เอ้ยรูปหมอปลาแล้วมันหายอ่ะ
เคสเลย
เอามาไม่มันไม่มีอ่ะ
เขาดูดีอ่ะ
ไม่พอเวลาเราปวดใช่ไหมเราก็เอารูปแปะเออมันหายจริงอ่ะเมื่อกี้หายแล้วอ่ะ
เหรอแปะจุดไหน
แปะตรงไหนที่ปวด นี่ไง เอาหน้าแปะเลยเนี่ย เอาหน้าคนนี้แปะแล้วหายเนี่ยคนเนี้ย
แล้วแปะตรงไหน
แปะตรงไหนก็ได้ที่ปวด
หนูนาไอ้หนูผีไอ้หนูดีชื่ออะไรกันเนี่ย
โอ้ ย
แต่ว่าชื่อไหนดี รักมากคนนี้แล้วน้ำฟ้ายังอยู่ไหน
เมื่อกี้ผมว่าอีก10 นาทีเกินแล้วเนี่ย
ตรงไหนก็แปะได้หมดเลย
รถติดเอ็มรถติด
แล้วเดี๋ยวจะพาพี่ไปไหน
อ้าวทำไมไม่ได้มากับเราไม่ได้มา
กลับพรุ่งนี้ให้กำลังใจหมอปลาเนาะเราก็กลับพรุ่งนี้กันนะเดี๋ยวโทรไปสั่งงาน
แล้วแต่พี่อู
นะได้ โอเค พูดถึงพี่อุ้มหน่อยสิสามมารับพูดถึงพี่อุ้มหน่อยสิให้กำลังใจหน่อยสิเขาสาบินมาต้อง1,000 กิโล
ไม่หรอกไม่ให้กำลังใจหรอกกำลังใจเยอะแล้ว
ไอ้โอ้โหโดนด่าเลย
โอ้ยเรื่องของเขาไม่ได้
พี่อุ๊บ
ทนาย
เปิดบริษัททัวร์ครับอาทิตย์ก่อนเปิดบริษัททัวร์
จากไหนไปไหน ขอพี่อุ้มเปิดทัวร์
โอ้ยพี่ไง
ไฟมืด
งานอะไรอ่ะงานอะไร
ว่า
ถามไปสี่วันใช่ไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วแต่วัน
ไฟมันมืด
ไปเลยนะ
ต้นไม้
แล้วทำไมต้องติดกันอย่างนี้วะ
หนาวหนาวมากเลย
โอ้ตายแล้วไม่เอาผ้ามาให้แล้วเสื้อไม่เอาเสื้ออะไรมาเหรอ
ไม่เพราะว่า
เฮ้ยไม่เอาเสื้อกันหนาวมาหนาว
ให้หมอฟ้าเอามาให้แล้ว
หนาว
ไม่มีอะไร
หมอปลาได้
พี่ แล้วเดินกลับไปนอน
ตายแล้ว
เนี่ยดูคนนี้ดิ
ทนาย
มุกดาหารทำไมไม่นอนมุกดาหาร
พี่ทนายแบบใส่ชุดกันหนาวมากดูหมอปลา
ไม่เข้าหรอกหมอปลานอนนอก
คนหนึ่งเหมือนอยู่
ทีมเขา
คนหนึ่งเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่ง คนบอกเสื้อกันหนาวไม่ได้เอามา
เอาแบบนี้แหละ
ไม่แบบนี้
มิ้งสวยด้วยใส่แล้ว
พี่ต้องดูว่าผมตอน
ให้ใส่เสื้อของมิ้งพี่จะได้ดูเกย์ไฮโซ
ใช่แล้ว
น้ำ
ให้หมอปลาใส่ขนมิ้งปะ ให้หมอปลาใส่ขนมิ้งรองเท้าแตะคงขำแล้วด้วย เอาขนมิ้งให้หมอปลายืมหน่อยเร็ว
ได้ไม่ได้
ขนมิ้งเลย
ไม่เอาไม่ ไม่เอาไม่เอา
ใส่แล้วเท่
ไม่เท่ไม่เท่พี่ถ่ายคนเดียว
ไม่คนมิงแล้วรองเท้าแตะนะคะ
หมอผีหมดเลยสภาพเลยนะ
ห้างแตก
ดีเยี่ยม
นะดีเยี่ยมเนอะ
ไม่รถเขาอะดีเยี่ยมฟาร์ม
อ๋อ
ดีเยี่ยมฟาร์ม
ดีเยี่ยม
เรา
เดี๋ยวก็คุยกับตัวนี้แป๊บ
อ่ะโอเคอ่ะตอนนี้เราคุยกันนี้มา
คุยกับพี่เกิดบ้างเลยพี่โต
อ่ะเป็นไงบ้างเดินทางเหนื่อยไหมกับหมอปลามีคนมองไหมว่าเอ๊ะมาทำอะไรกันที่อุบลราชธานีคะและนี่จะอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีคะน่ะหอบผ้ามา
เดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อยนะ เดี๋ยวขอเซลฟี่กับทนายหน่อย
วันนี้สู้ตายเนาะของทนายแท็กทีม
สู้อะไรพี่ไม่ไปสู้กับใครเลย
ฮะ
ไม่ไปสู้กับใครเลย
เราจะให้กำลังใจเราจะเป็นกำลังใจให้คนดีวันนี้เรามาให้กำลังใจหมอปลาเนาะทีมทนายโนบิตะอ่ะเซลฟี่เหรออ่ะได้อ่ะเดี๋ยวโอ้โหอีกเวลาถ่ายกันต้องเยอะไหมหนูดีอ่ะแล้วน้องน้ำฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว คนดังอยู่ข้างหลังตั้งสามคนน่ะ
ใครบ้างอ่ะมีใครบ้าง
ก็นี่ไงคุณอุ๊บวิริยะ
โอเค
ทนายเกิดผลทนายโนบิ
เราปิดคลิปนี้ก่อนอ่ะอย่าลืมอ่ะทนาย
พี่อยู่ตรงกลางกันถูกแล้ว
เราไม่
เป็นเจ้าของคลิปแบบพี่อยู่ตรงกลาง
ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe กับช่องอุ๊บยะชาแนลฝากผลงานทนายหน่อย ช่องอะไร ช่องอะไร
ยังไม่มี
เอ้า เปิดได้แล้วอ่ะฝากเร็ว
ครับผมอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง กด subscribe ช่องอุ๊บวิริยะชาแนล
ช่องตัวเอง
นะครับ ช่องผมไม่ต้องกดนะครับ ช่องทนายโนบิตะไม่ต้องกดนะครับ แล้วก็ช่องเล็กๆหมอปลาแฟมิลี่ก็ไม่ต้องกดครับ
ขอเดินแบบได้ไหมเดินแบบหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เนาะเออไหนๆมาแล้วต้องเดิน
เดินแบบไม่ต้องเอาช่องสัมผัสเลยเนี่ยโอเค
โอ้ครับโอเคครับปิดช่องได้ค่ะ
ผมยังไม่ตื่นเลย
รักทนายโอเค
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาทาตรงทาครีม
เออเหรอ
อันนี้ไลฟ์สดหรือ